สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องหนุ่มขอนแก่นในต่างแดนครับ พาทุกคนมาเบิ่งปลาไหลครับ ปลาไหลเกาหลีนะครับ ปลาไหลน้ำจืดนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำออก กำลังเติมน้ำใหม่ครับ นะครับ มีตัวใหญ่ๆ เลย อันนี้เป็นขนาดบ่อนะครับ บ่อใหญ่นะครับ มันสิมืดนะครับ เพิ่นสิมุงผ้าดำอย่างดีนะครับ เหลียวบ่เห็นเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ข้างใน กำลังปลาไหลกำลังว่ายครับ อันนี้ปลาไหลอายุ 7 เดือนแล้วนะครับ 7 เดือนแล้ว ก็สิโตประมาณนี้แหละครับ ประมาณตัวละเกือบ 3 ขีดแล้วครับ ใกล้ได้จับขายแล้วครับ เลี้ยงที่ความต้องการของตลาดที่อยู่ประมาณ 3 ตัวโลครับ จั่งสิพอจับขายได้ ในบ่อนี้ก็สิประมาณคร่าวๆ นะครับ ถ้าใหญ่ถึงจำนวนที่จับขายนี่ก็สิอยู่ประมาณจักราวๆ 7 ตัน 8 ตันนี่แหละครับ 7 ตัน 8 ตัน หรือ 700 เอ้ย 7,000 8,000 กิโลเนาะครับ ก็สิคิดประมาณโตก็สิคูณ 3 เบิ่งเนาะครับ อันนี้ใส่ในบ่อนี่ก็สิใส่อยู่กังหันสี่โตนะครับ กังหันอยู่ข้างใน พี่น้องเห็นบ่ครับ อาหารอยู่ข้างใน มันมืดนะครับ บ่เห็น เพราะว่าปลาไหลนี่มันมักอยู่มืดๆ เนาะครับ อาหารสี่โต แล้วก็มีออกซิเจนซอยนะครับ ออกซิเจนซอยอีกปั๊มหนึ่งนะครับ อันนี้ แล้วก็น้ำก็ต้องเปลี่ยนซุมื้อนะครับ อันนี้เปลี่ยน บ่อนี่นะ น้ำทั้งเบิดสิอยู่ประมาณ 65 เซนนะครับ เปลี่ยนมื้อหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนประมาณ 40 เซนนะครับ ก็สิเหลือน้ำเก่านำ เพื่อสิให้มันชินกับน้ำนะครับ บ่ให้เปลี่ยนเบิดเด้อครับ ปลาไหลนี่ คันเปลี่ยนเบิดก็คือมันจะ คือจะบ่กินอาหารเลยนะครับ มันจะบ่ชินกับน้ำ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับ กำลังเติมน้ำเข้าใหม่แล้วครับ ปลานี่ บ่อนี่เป็นบ่อปลาใหญ่ที่สุดเลยครับ อยู่ในฟาร์ม เห็นบ่ครับตัวนั้น อันนี้จะเป็นกระชังอาหารครับ บ่อนี่สิกินอาหารอยู่ 70 โลครับ 70 โล กำลังกินเลยครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายช่วงมันกินอาหารให้เบิ่งครับ เบิ่งแบบ เบิ่งดีเลยล่ะครับ อันนี้ก็เป็นธุรกิจครอบครัวเนาะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวของเถ้าแก่เนาะครับ ก็บ่แม่นเชิงว่าเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ บ่ฟาร์มใหญ่ ก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ แต่ว่าก็รายรับก็ถือว่ามหาศาลอยู่ครับ รายรับรายจ่ายก็มหาศาลคือกันครับ แต่ละมื้อนี่อยู่ในฟาร์มนี่กินอาหารมื้อละประมาณ 500 กิโลละ หรือประมาณครึ่งตันเนาะครับ แต่จะเป็นอาหารแบบใดจั่งใด เดี๋ยวผมสิลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งว่าปลาไหลมันสิอยู่จั่งใดเนาะครับ เลี้ยงง่ายบ่ ก็บ่เชิงว่าง่ายเนาะครับ น้ำก็ต้องมีพร้อมตลอด ขาดน้ำบ่ได้ครับ แล้วก็น้ำนี่ต้องเปลี่ยนซุมื้อเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นบ่แม่นปลา บ่ปลาใหญ่เท่าอีกบ่อเมื่อกี้เนาะครับ ก็สิบ่อนี้มันสิบ่ขึ้นเนาะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนน้ำอยู่ครับ กำลังเปลี่ยนน้ำออก แต่บ่อเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วครับ เติมน้ำแล้ว ปลามันก็เลยขึ้น อันนี้มันบ่ขึ้น แต่ถ้าว่าลงไปนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปสปา ปลาไหลตอด <laughs> แล้วนี่บ่เห็นครับ บ่อนี่มันสิอยู่ทางใต้ บ่ขึ้น มันสิว่ายอยู่ มันสิอยู่กลางๆ หมดครับ อันนี้เปลี่ยนน้ำนี่บ่ได้เป็นการสูบออกนะครับ แต่สิเป็นการวางท่อ วางท่อทางใต้นะครับ แล้วก็สิมีช่องเปิดออก เฮาสิบ่ได้สูบเอานะครับ สิมีการวางท่อ เดี๋ยวจั่งใดก็สิ เดี๋ยวผมสิอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าการวางท่อของเขาเปลี่ยนน้ำจั่งใด จั่งสิเปลี่ยนง่ายนะครับ บ่ได้ใช้เครื่องมืออิหยังมากมายนะครับ แค่เฮาเอาท่อออกก็น้ำก็สามารถออกเลยนะครับ อันนี้พี่น้องเห็นกังหันครับ กำลังตีครับ แต่ละบ่อนี่ใช้ประมาณสี่โตครับ เฮ็ดงานตลอดครับ บ่มีหยุด 24 ชั่วโมง อายุเลี้ยงก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับอันอายุเนาะครับ แต่ขึ้นอยู่กับไซส์ของปลาเนาะครับ ว่าคันมันได้ 3 ตัวโล หรือประมาณตัวละ 3 ขีดกว่านะครับ ก็ถึงสิจับขายได้เป็นไซส์ต้องการของตลาดนะครับ ก็บางตัวก็ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่เลยก็ใช้อายุประมาณ 6 เดือน 7 เดือนก็พอขาย แต่บางตัวก็บ่ใหญ่นะครับ ก็ต้องแยกออกมาเลี้ยงโดยเฉพาะอีกของมันนะครับ ก็ต้องให้ได้ตามไซส์นะครับ จั่งสิพอขาย แต่ว่าให้ระยะอายุกำหนดเป็นอายุขายนี่บ่ได้นะครับ ก็ต้องเอาตามไซส์ปลานะครับ จั่งสิพอขาย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งปลาน้อยนะครับ อีกจักหน่อย เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาน้อยนะครับ อันนี้ก็ที่กำลัง พี่น้องเป็นได หลายครับว่า อันนี้คือปลาน้อยมันเนาะครับ เห็นบ่พี่น้อง ผมว่ามันขึ้นกับอายุเวลาบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าปลาอันนี้คือลงพร้อมกันเนาะครับ กับบ่อที่เฮาเบิ่งทีแรกเนาะครับ ลงพร้อมกัน เห็นบ่ อันนี้ยังตัวน้อยๆ อยู่ อันนั้นยังตัวละ 3 ขีดอยู่ครับ เห็นบ่ มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาบ่ได้นะครับ อันนี้ก็เฮาต้องขยันไอ้นี่เนาะครับ แยกปลาเนาะครับ ปลาใหญ่ก็ต้องใส่อีกบ่อหนึ่ง ปลาน้อยก็ใส่อีกบ่อหนึ่ง ปลาไซส์กลางเฮาก็ต้องใส่อีกบ่อหนึ่งเนาะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะแยกไปได้อาทิตย์หนึ่งเนาะครับ แยกปลาน้อยปลาใหญ่ออก ก็อันนี้ก็ปลาน้อยก็มาเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่งเนาะครับ เนี่ย อันนี้สิเป็นบ่อน้อยนะครับ บ่อน้อย บ่แม่นบ่อใหญ่คือที่เฮาเบิ่งปลาใหญ่เมื่อกี้นะครับ อันนี้มีกังหันตัวหนึ่ง แล้วก็มีออกซิเจนตัวหนึ่งนะครับ ออกซิเจนที่อยู่นี่นะครับ เนี่ย ออกซิเจนแล้วก็เป็นตัวปั่นน้ำนะครับ นี่สายออกซิเจนนะครับ ครับ ผมกำลังเปลี่ยนน้ำ พี่น้องนะครับ ไอ้ตัวที่เปลี่ยนน้ำ พี่น้องเห็นท่อนั่นบ่ ท่อนั่นสิมี อยู่ในท่อนั่น เฮาสิเจาะรูนะครับ เจาะรูให้น้ำเข้าได้เนาะครับ ให้น้ำเข้าได้ แล้วก็ให้เศษ หรือไอ้ของเสียของมันเนาะครับ ที่อันนั้นมันสิถูกดูดเข้าไปในอันที่ช่องที่เฮาเจาะไว้ เฮาสิเดินท่อออกมาเนาะครับ ท่อมาแล้วก็สิ ตัวนี้สิเป็นหม่องปล่อยน้ำเนาะครับ หม่องปล่อยน้ำ น้ำออก พี่น้องเห็น นี่ครับ ผมกำลังปล่อย ยามเฮาดึงท่อตัวนี้ออกแล้วครับ น้ำมันสิออกเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปดึงให้เบิ่งครับ นี่ครับ น้ำสิออกจากบ่อทันทีเลยนะครับ อันนี้คือวิธีเปลี่ยนน้ำนะครับ นี่ครับ จะเป็นของเสียของมันนะครับ ออกมา อันนี้คันเฮาดูดอยู่เทิงผิวอากาศ มันก็สิบ่มีของเสียมันออกมานะครับ อันนี้เฮาก็ต้องมีระบบที่ว่าเฮาเปลี่ยนน้ำ แล้วได้ของเสียออกมาพร้อมนะครับ หรือเดี๋ยวผมสิลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรื่องไอ้ระบบท่อที่เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ว่าเขาปล่อยน้ำจั่งใดเนาะครับ อันนี้เดี๋ยวผม บ่อนี้ผมสิปล่อยน้ำออก 15 เซนเนาะครับ 15 เซน แล้วอันนี้คือเจนะครับ นี่ก็กำลังวัดครับ เห็นบ่ครับ บ่เห็นเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วครับ 15 เซน เดี๋ยวผมมาปิดบัดนี้ครับ วิธีปิดนะครับ ปิดบ่ยากนะครับ นี่ท่อครับ นั่นช่องครับ ข้างใต้ เอาลงเลย นี่ครับ ปิดแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่คือปิดแล้ว ปิดแล้วน้ำตัวนั้นก็สิเซาไหลเนาะครับ ก็คือง่ายๆ ก็คือว่าคันท่อโตทางนอกกับทางในเสมอกัน ทางนอกมันสูงกว่าน้ำมันก็สิบ่ไหลออกนะครับ คันเฮาเปิดทางนอกก็คือท่อทางนอกมันสิต่ำ น้ำมันก็ไหลออกนะครับ ก็คือแรงดันของน้ำก็คือออกจากทางต่ำนะครับ ก็คือบ่มีหยังหลายนะครับ นี่ครับ เห็นว่าปลาน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่ออยากรู้หรืออยากอิหยังก็ถามเข้ามาก็ได้เนาะครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งคร่าวๆ นะครับ เดี๋ยวอยากเบิ่งแบบใดหรือเบิ่งวิธีเลี้ยงให้อาหารแบบใดก็กดติดตามไว้เนาะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ